สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมสวนนะคะ สวนของหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีใบเตย มีตะไคร้ มีข่า มีต้นพริกค่ะ ต้นพริก อันนี้คือต้นพริกนะคะ แล้วก็มีกะเพราค่ะ กะเพราแดงนะคะ กะเพราใบเล็กๆนี่จะหอมมากเลยค่ะทุกคน หอมค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโหระพาค่ะ โหระพา โหระพานะคะ มีต้นพริกด้วยค่ะทุกคน ไปค่ะ พามาดูมะนาวค่ะ ดกมากค่ะทุกคน ดูค่ะ ดกมากค่ะ น้องดกมากเลยค่ะ ดูค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ข้างในลูกเต็มเลย ฝั่งนู้นก็มีค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ คือดกมากค่ะทุกคน ดูค่ะมะนาว ลูกเต็มต้นเลยค่ะ ลูกเต็มต้นเลยค่ะ ดูค่ะ ดกมากเลยค่ะทุกคน นะคะ มะนาวค่ะ จะลูกใหญ่ๆ นะคะ ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน ใหญ่มากค่ะ ดกมากเลยค่ะ ช่อนี้เท่าไหร่เนี่ย สอง สี่ หก หกลูกนะคะ ช่อหนึ่งมีหกลูกนะคะ ดูค่ะ ดกมากเลยค่ะทุกคน มะนาว ข้างในเห็นไหม ทุกคนเห็นนี่ไหมคะ คือพวงเขาช่อหนึ่งนะคะ มันหนัก น้องก็จะลงไปอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ช่อมันหนัก น้องก็ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน มองไปไหนก็มีแต่ลูกมะนาวเต็มต้นเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ น้องปูพามาชมสวนมะนาวนะคะ อันนี้ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตก เข้ามานี่ยุงเยอะมากค่ะ เห็นไหม น้องหนัก หนักมากค่ะ จนได้ เห็นไหม พ่อเห็นไหม สอง สี่ ห้า หก น้องเขาหนักมากค่ะ ออกเป็นช่อเป็นช่อเต็มเลยค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ น้องปูขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน น้องปูขอฝากคลิปนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ